วิทูทโพปีแม้นว่าพระเจ้าวิทูทพะ รพิตวาทรงได้แล้วรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาสริตวาทรงระลึกถึงแล้ว เวรังซึ่งเวรต่างนั้นจินเตตวาทรงพระดำริแล้วว่า อาหังอันว่าเราสากิเย ยังเจ้าสักยะทั้งหลายสัพเพปิแม้ทั้งปวงมาเรสามิจักให้ตายอิติดังนี้ นิคมิเสด็จออกไปแล้ว เสนายะด้วยเสนา มหาติยาหมู่ใหญ่ ตังทิวสังในวันนั้นสถานว่าพระศาสดาโอโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่โลกังซึ่งโลก ปจูสกาเลในการอันขจัดเฉพาะซึ่งมืด ทิสวาทรงเห็นแล้วยาติสังฆวินาสัง ซึ่งความพินาศแห่งหมู่แห่งพระญาติ จินเตตวาทรงพระดำริแล้วว่า มยากาตุงอันว่าอันอันเรากระทำยาติสังคหังซึ่งการสงเคราะห์ซึ่งญาติ วัตติย่อมควรอิติดังนี้ จริตวาเสด็จเที่ยวไปแล้วปีนดายะเพื่อบินดาปุพันหะสมเยในสมัยอันเป็นเบื้องต้นแห่งวัน ปินดาปาตาปฏิกันโตผู้ทรงก้าวกลับแล้วจากบิณฑบาต กัปเปตวาทรงสำเร็จแล้วสีหไสยัง ซึ่งการบรรทม เพียงดังการนอนแห่งสีหาคันธกุฏิยังในพระคันธกุฎี คันตวาเสด็จไปแล้วอากาเสนะโดยอากาศสายันหสมเยในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวัน นิสีธิประทับนั่งแล้วรุกขามูเลที่โคนแห่งต้นไม้ กับพระชายเย มีเงาห่าง กบิลวัตถุสามันเต ในที่ใกล้เคียงแห่งเมืองชื่อว่ากบิลพัส